สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือวันแรก นะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับบอสโจมาต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะครับ
ดีใจครับดีใจครับประตูเปิดแล้วนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ถือว่าท่านสนับสนุนหมอลำปีแรกนะครับ หมอลำปีแรกดีใจหลายครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเป็นเพพ่อนี่อะไรขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ นนถือปะ
บอสโจมารับด้วยตัวเองเลยนะครับ
นะครับ หมอลำปีแรกนะครับโอ้ดีใจหลายครับดีใจ ขอบคุณหลายๆนะครับที่มาสนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
มากกับถือว่ามีกำลังเด็
ต่อคิวมาแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
หลังจากเฮ็ดแล้ว สอบเพราะเป็นเริ่มแดง และกันนั่งหนักสุดก็คือ
ครับโอ้ขอบคุณนะครับเด้อ
2-3 มื้อที่เริ่มระวังมา
อ้าวป๋ามาแล้วครับ
มือเศร้านี่เราจะมาหนาเยอะไหม
ขอบคุณหลายๆครับที่ท่านมาสนับสนุนเรานะครับ
มีความเหนื่อยแต่ว่า
ปีแรกนะฮะโอ้สุดยอดมาก
เมื่อเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่า
สุดยอดมากนะฮะสุดยอดสุดยอด
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียหน่อยเฮียหน่อยมา
คุณตาอีกแล้ว ผม
สวัสดีคร
ต้อนรับพี่น้องเราหน่
จะไม่ได้
ับ
อยโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับถือว่าท่านสนับสนุนเราปีแรกนะครับ
อายุพอยังมาเด้อตอนนี้
กี่โมงครับตอนนี้6 โมงครึ่งครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดี
6 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งนะฮะ
ไปไหนเรา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่แต่ว่าสวยแล้วนะลูกสวัยแล้วไม่ต้องแต่งอะไรมาก
ขอบคุณคร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำตาสิไหลครับพี่น้องครับ
เป็นสสครับวันนี้
เออ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่เหมือนกันว่าเห็นมัน
ครับโอ้ยบอกพ่อเอามาให้
รอ
เอามารักแก่ด้วยกัน
พระเอกหล่อกว่าอีก10 เท่านะครับใช่ครับ
ครับ
กิน
ถือว่าท่านสนับสนุนเราปีแรกนะเฮียเนาะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ดีใจภูมิใจครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีเพลงอะไรที่จะมีเพลงเวลา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ถ้าอยากมี มีแต่เราอยากรู้
บัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งในคุ้มปิดนะครับถึงอยู่หน้าเวที
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ฟัง
อุ้
ไม่อยู่ตรงไหนบ้าง
ขอบคุณคร
ขอบคุณบัตรทุกใบัหัวใจทุกดวงนะ
บ
มาใคร
ครับ
อ้าวขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดีครับเมื่อกี้เราเจอกันที่บ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอับคุณนะครับโอั้ย
สวัสดีคร บขอบคุณมากคร บ
วันนี้มาหาเสียงครับแม่
ขอบคุณนะครับกำลังใจโอ
สวัสดีค้รับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องทาง
ต้อนรับเอง สวัสดีซอด้วยครับสวัสดีซอและน้อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ยืมพวงหนึ่งวันนะ
แม่ ขอบคุณพี่น้อง แล้ว และวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัย
ยืมพวงหนึ่งวันนะ
ทุกท่านด้วย
ขอบคุณนะครับ
นะครับเป็นปีที่เฮาขออนุญาตใส่เสียงบองนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้รวยขอให้รวยนะคร
เป็นเสียง
สวัสดีครับสวัสดี
ับ เพื่อน
ที่เฮา
ครับ
ถึงเลขได้เพื่อนถึงเลข 3 ตัวตรงๆเลยเพื่อน
เคยบอกเคยไหวพี่น้องไว้ตั้งแต่
สาธุ สวัสดีครับ
สิ้นเดือนมิถุนา
ขอบคุณนะครับ
บอกว่าจะมีหมอลำเกิดขึ้นที่บ้านแพง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยัลำเพลินโชว์
คร บ
สาวน้อย ลำเพลินเพชร
ครับโอ้ย
ลำเพลินเพชร
ครับ
จะมีเกิดขึ้นอีกวงหนึ่งที่บ้านแพงเพราะนั้นด้วยความสนับสนุนของพี่น้องบ้านเฮา
สหอะไรข่อยออก
มันนี้ขออนุญาตใส่เสียงรบกวน
อ่ะ วันนี้
ครับคุณแม่ครับอ้าว
เด้อ รบกวนใส่ตัวทางน้ำความ
ทีมงาน JO1 JO2 เสีย
โอ
รวดเร็ว
เ
้ทีมงาน JO2 JO1
ในการ
JO1 JO2 เดี๋ยวยูทูบเบอร์เราไปรอรับป้ายนะฮะ
ไปอยากที่จะลองไปฝากผลงานการแส ทุกจังหวัดโดยเฉพาะรอบนี้เราจะลงพื้นที่ และเขตปริมณฑลว่าจะเป็นทั้งชลบุรีแน่ ส่วนทาง แค่ก่อน ไปทางใน งานอะไร งาน
แมนครับ
บอสกับบอสสองบอส มาต้อนรับเองเลย เดี๋ยวขอไปจะดูแผนก่อน
อันใดกับพ่อท้อกำลังใจนะครับพี่น้องครับสุดยอดที่นี้นะครับ หมอลำปีแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่ดูหน้าตาเขาไหมไอ้คนใต้ แต่หนู
พี่น้องได้รับชมคลิปแล้วครับ ก็สามารถเดินทางมาได้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
หนูจะไปปัตตานีแล้วหนูจะไปเป็น
129 บาททักไปที่นะครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ถึงว่าลำเพลินแล้วน่ารักจัง
พรุ่งนี้จะไปยามพี่น้องข้างพี่น้องจะเริ่มต้นไป
ลำเพลินลำแพนไหมลำเพลิน
น้องคาย
ลำเพลินลำแพน
ญี่ปุ่น
น่ารักจัง
วันที่
น่ารักจัง
4ถึงวันที่ 11หนูจะไปบ้านอะไรเลย
น่ารักจัง
พี่น้องจะได้บอกถูกว่าไปญี่ปุ่นที่ไรจะไปบ้านไหน บ้านไหนในวันที่4วันที่ 11ก่อน ทีนี้อยู่ต้นฉบับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับพี่น้องผู้ใดที่บ่สามารถมางานในตอนนี้ก็คือ สามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ129 บาทเท่านั้นทักไปที่เพจ
ซื้อบัตรออนไลน์
ซื้อบัตรออนไลน์
สาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ129 บาทเนาะ
ไป
ครับนี่ ทักมาเลยนะครับ
ไม่อย่างหันไปหวังไป
อีกคน1 2 3 4เพิ่ง6 โมงนะฮะเพิ่ง6 โมง
ที่จะต้องไปซ้อมภาษาแล้วแหละ
นี่ มานี้เลยนะฮะซื้อบัตรออนไลน์
สมมติว่าสวัสดี
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับขอบคุณครับสอดแจกจังปางวันนี้ถึง7 โมงเลยนะฮะ ขอบคุณครับเจนนท์
สุดยอดปลื้มใจครับ ผมประทับใจมากครับตอนนี้ผมประทับใจที่สุดเลยนะครับ
หลักก็เป็นไทย
สวัสดีครับ มาจากไสกันครับนี่
มาจากกรุงเทพค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพเลย
ใช่
มาจากคนครับนี่
มากันเยอะอยู่ค่ะ
มากันเยอะอยู่เนาะ
มาจากทีมงานป่าช่วยค่ะ
อ๋อจากทีมงาน ป่า
ใช่ค่ะ
ผู้ใดอยากเห็นฝรั่ง
นะครับ ดูหมอลำให้มีความสุขนะครับวันนี้ครับถ้าไม่มีความสุขเดินไปหาผมแถวแถวมิกนะครับ
ลองถามโซเฟียที่โซเฟียพูดภาษาฝรั่งคล่องไหมนะ คือเขาเป็นคนอังกฤษโดยกำเนิดเลยใช่
น้องไม้เป็นอะไรลูก
ลองพูดภาษาอังกฤษสิลูก
หนูมาตามพ่อกลับบ้านค่ะ
<laughs> ทีมงานป่าช่วยแม่
ภาษาญี่ปุ่นพูดได้ไหม ญี่ปุ่นของเขาเลย ญี่ปุ่น
สาวน้อยค่ะ
ผงชูรส
แทบช็อก
บ้านเป็นศาสนา
แทบช็อก ปล่อยให้เขาเล่นไปเลยเดี๋ยวพ่อจะอยู่ตรงนี้แหละ
ถ้าอยากมาเจอสาวๆสวยอย่างนี้หน้างาน130 บาทครับผม
ใครอยากมาเจอสาวๆสวยๆแบบนี้ หรือว่าถ้าใครมาไม่ได้
พี่น้องก็มาเรื่อยๆครับนี่
9 บาท
ปีนี้เราเปลี่ยนระบบเสียงใหม่หมดเลย
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณเสียปิยะ
ครับพี่น้อง
ขอบคุณพ่อนิก
สำหรับคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้เนาะ
ขอบคุณทีมงานของ
ยิ้มแต่ไทยน้ำหนูไม่เห็นยิ้มเลยแหม
เออเนี่ยบอกไปดีเด่นเจ้าเห็นไผ
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ็นพีน้องมาหลาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยืนก็แง่แบบควงตะขา
บ๊ายบายให้
ไปบอก
ฝากพี่น้องไปติดตามเพจปลาช่วยหลายๆด้วยนะครับเด้อ
ขอบคุณพ่อนี้กับพ่อตนาขอบคุณพ่อแตงขอบคุณแม่เพื่อนเสียดนเสียปิยะเจบีปีนี้ทุนทุนสั่งครับและสิ่งสำคัญขอบคุณไปยัง
ครับ ไปเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งข้างในกัน
ป่าช้าง
ครับผม
ช้างออดิโอ
อยากจะบอกให้ว่า
ช้าง
นะ
บอสมาแล้วค่ะ บอสโจมาแล้ว
เออ
เพิ่นก็อยู่นี่วัดมือนั่นละ
มากับสหายคู่ใจ
ผู้ใดครับ
ผู้ใด
นิกพ่อนิกกี้
ปนิกกี้
เออแล้วก็เซนิกกี้
เอาไปถามเราติเหรอ
เออเนาะแปลกดิก็ต้องถามด้วยอุ้งอิง
แปลกว่า
ปลื้มใจนะครับ
เป็นยังต้องซื้อนิกกี้
ใช่
ดีใจ
เออ
สำหรับเปิดฤดูกาลวันแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ตอนนี้ถามไม่ได้ไม่ว่าง <laughs>
พี่น้องทั้งบ้านก็รับชมแบบมีความสุขเลยนะครับ
เสร็จหรือยังพี่วัดเสร็จหรือยังจะได้ม่วนซื่นกันต่อ
ทั้งกลุ่มปิดนะครับ
แล้วเครื่องเป่ามาอายัง
สนับสนุนกันได้129 บาทนะครับ
อันนี้แจก
เอาทีมงาน JO1 JO2 มา
อยู่ไหนครับ
บอสโจจะแจกป้าย
JO1 JO2
วันนี้ไลฟ์สดโดยบ่าวผู้ไทยนะครับ
ไปนี้มีสิทธิ์ถ่ายหน้าเวทีได้เฉพาะ JO1 JO2 นะครับ
จันสายันน่ารักนานครับ
JO1 JO2 นะครับ
ผมไอยันผมไอยันนะครับ
สามารถถ่ายทำหน้าเวทีได้
สมมตินะฮะว่าเป็นแฟนกัน
นะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะก็คงจะดี
ที่เป็นลูกศิษย์รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองโอ้ยไงรถเนาะ
เดี๋ยว
แต่ว่า
นะครับอ่ะแบ่งสายกันมา
เอาแบบสิ้นๆก่อน ขอบคุณอาจารย์สายันจากใจเพราะว่าน้องที่เฮ็ดโปรเจกต์อีหยัง
JO1 ขอด้านนี้ JO2 ขอด้านนี้อ่ะขอต่อแถวมารับบัตรครับมา
นะครับบ่เคยพลาด นะครับ สุดยอดอีหลีนะ
ให้กำลังใจตลอด
นะ
ครับ
ครับ
เอาเท่าไหน
ด้วยความรักและความคิดถึง
วัดมาตรงนี้เลยมาตรงนี้
ครับสุดยอดอีหลีครับอาจารย์สายันทองสวัสดิ์นะครับเนาะ
เอาตรงนี้ดีไหมเอาขอด้านนี้ครับมา JO1 มาด้านนี้ครับ JO2
ทั้ง YouTube กับ
เอา JO1 มาก่อนมา
ซื้อกันเนาะอาจารย์
สวัสดีครับ
มา
ครับฝากพี่น้องเข้าไป
เอามาสองก็ได้
นี่
กดติดตามช่องอาจารย์สายันทองสวัสดิ์ด้วยนะครับ
one กับ two คนละแถวครับมาเลย
อันนี้เป็น
one กับ two
น้องใหม่ผมพูดไม่ค่อยเก่งผม
สาขาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่เป็นนักเรียน
อาย
เป็นนักเรียน
ที่ต้องการจะเปิดโลกใหม่
มาให้กำลังใจบอสโจแล้วก็เสี่ยนนท์ด้วยนะครับ
ครับ
นี่ดีใจมากครับที่มาให้กำลังใจครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องท่านนี้ครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
มีสิทธิพิเศษก็คือ
สามารถถ่ายทำหน้าเวทีได้
ครับผม
นะครับ บ่ได้มีสิทธิพิเศษว่าเข้าบัตรได้เข้างานฟรีได้บ่แมน
บแมน
ทุกคนที่มาที่นี่